กรุงเทพน่าจะ4 ทุ่มน่าจะได้
อ๋อประมาณนั้นแหละครับกะไว้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ 9:30 นพอดีนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วระยะทางจากเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับถึงกรุงเทพนะครับถึงบางเขนที่เราอยู่นะครับระยะทาง712กิโลนะครับเวลาที่ใช้เนี่ย9ชั่วโมง55นาทีอันนี้คือเวลาของรถยนต์นะแต่ถ้ามอไซค์ตาม GPS เขาบอกว่าประมาณ12ชั่วโมงถึงเขาบอกว่าประมาณทุ่มครึ่งนะครับแต่เราก็น่าจะมีการพักผมว่าน่าจะประมาณสัก4ทุ่มประมาณนั้นน่าจะถึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับครับทุกคน มาเสพบรรยากาศครับ <laughs> 3 วัน 2 คืน ตามจริงก็อยากมาเยอะกว่านี้นะใช่ไหมแต่ต้องกลับบ้านสงกรานต์นะครับทุกคนก็เลยมีเวลาเท่านี้นะครับ3 วัน 2 คืนเนาะ เดี๋ยวเราน่าจะได้ตั้งโซ่ใหม่นิดนึงนะครับรู้สึกว่าโซ่ยานมากทุกคน บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ
บรรยากาศดีมากเราแนะนำมากเลยค่ะ ตรงที่เราไปอยู่ก็คือมีแต่สายมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
เดี๋ยวพาชมวิวสันเขื่อนนิดนึงครับทุกคน
ไหนๆก็มาแล้ว
ว้าว
นี่เรามาตรงไหน
สวยมากครับ
มันกว้างมากแม่
สวยดีนะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปสักนิดหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวเราขอตึงโซ่ก่อนนะครับโซ่ยานมาก ดูครับ จนติดอันนั้นเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าเขื่อนนะครับเดี๋ยวขอตึงโซ่เสร็จแล้วค่อยน่าจะเดินทางต่อนะครับ ตึงโซ่เสร็จแล้วครับทุกคน <laughs> กลับกันครับ700 กว่ากิโลครับ ยาวแน่ครับคืนนี้ ข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า <laughs> ต้องรอลุ้นกันครับทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี 80 พังงา 115 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุราษฎร์ครับทุกคน ขวาพังงาครับ เข้าสู่ถนนหมายเลข 401 ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน เขาน่าจะขูดถนนนะครับ ถ้ายางใครไม่ดีเนี่ย แนะนำให้ขับระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้ายางดีก็ไปได้ยาวๆครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวเช้าก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง ทานข้าวเช้าแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่นาน จะต้องรีบเดินทางกลับนะครับ ออกเดินทางกันต่อครับทุกคน ตอนนี้ 5 โมงแล้วนะครับ พักประมาณ 20-30 นาทีนะครับ 139 ครับทุกคน ไปต่อกันยาวๆครับ ชุมพรประจวบ โอ้โห มีแต่จังหวัดยาวๆ ตอนนี้น้ำมันเราถังที่ 7 นะครับ เหลือประมาณเลยครึ่งถังมาแล้วนิดนึงนะครับ ชุมพร 119 ตรงนี้เหลือประมาณ 600 โลนะครับทุกคน ถึงกรุงเทพประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ รถค่อนข้างติด ศาลกรมหลวงชุมพร ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชุมพรครับทุกคน แวะเติมน้ำมันครั้งที่ 8 ครับทุกคน ลิตรละ 38.66 นะครับ เอา 95 เต็มถังครับ ครั้งที่ 8 130 บาทครับทุกคน 3.36 ลิตร เหลืออีก 551 กิโลครับทุกคน จังหวัดชุมพรครับทุกคน <laughs> สุราษฎร์เข้าสู่ชุมพรแล้วครับ ต่อไปมุ่งหน้าประจวบครับ เหลืออีก 480 กิโลครับ ประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่ง แวะเติมน้ำมันครั้งที่ 9 ครับทุกคน น้ำมันตกขีดแดง เหลือ 430 โลนะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมง 45 นาที ลิตรละ 38.71 เอา 95 เต็มถังครับ ครั้งที่ 930 บาทนะครับทุกคน ครั้งที่ 930 บาท <laughs> โอ้โห ยาวจัดครับ 3.36 ลิตร เป็นไงขับมาประมาณ 300 กว่ากิโล ตอนนี้อยู่ชุมพรอยู่นะทุกคน กำลังจะเข้าประจวบนะครับ ตอนนี้บ่าย 35 นาทีนะครับทุกคน เหลืออีก 424 โลนะครับ 5 ชั่วโมงกว่านะครับ อันนี้พี่เขาน่าจะมาจากอุทัยหรือเปล่านะครับ ตามป้ายนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบครับทุกคน ถึงประจวบแล้วครับ ขับยืนพื้นน่าจะประมาณ100นะครับ พี่แกก็น่าจะยืนพื้น100นะครับ เรื่อยๆนะครับทุกคน เหลืออีก 411 กิโลนะครับ ถึงแล้วครับทุกคนหงทอง จากตรงนี้นะครับประมาณ355กิโลวัดห้วยลึก
นครศรี
โอ้
โอ้โห
กรุงเทพเหมือนกัน
ไปนนท์
นนทบุรี
ไปทางเดียวกันไหมครับ
<laughs> ไม่รู้จะถึงกี่โมง
กรุงเทพน่าจะ4 ทุ่มน่าจะได้
อ๋อประมาณนั้นแหละครับกะไว้
วิ่งสายไหนอ่ะบางบอนไหม
น่าจะใช่ครับ
ผมจะไปหลงอยู่บางแค
ผมก็จะหลงแถวนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละไอ้ขึ้นสะพานตรงนั้นแหละผมจะหลง
<laughs> ใช่
เราไปฝั่งนี้เราจะเข้าทางวิ่งซ้ายบางบอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บางบอน
ตรงไปเลยไปเจอบางแคขึ้นสะพานแล้วก็หลง
<laughs>
ตอนปีใหม่อ่ะผมขึ้นไปอ่ะวินมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
อ๋อ
ผมจะไปบางบัวทองนะช่วยไปส่งผมหน่อย
ฮะ
หลงจริงหลงตรงนั้นอ่ะ
ผมก็หลงหลายครั้งเหมือนกันแถวนั้นอ่ะ
วิ่งมาเท่าไหร่อ่ะความไวอ่ะยืนพื้นเท่าไหร่
ยืนพื้นประมาณ100ครับ
ตามหลังผมใช่ไหม
ใช่ครับ
ผม120ก็ตีคู่กันไปได้
ได้ครับถ้าขับไม่เกินเนี้ยพอไปได้
ผมก็ตอนนี้พยายามไม่เลยประจวบไปก่อน
<laughs> ครับ
โอ้ยังอีก ไกลมากกว่าจะ
<laughs>
ยังอีกเยอะเลย
ครับครับเดี๋ยวตามไปครับ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับตอนนี้ 4:30แล้วนะครับพักประมาณอยู่ตรงนี้ประมาณ30นาทีนะครับกระจกชิวก็หลุด <laughs> เพราะว่าน็อตตัวนี้มันหักนะครับทุกคนน็อตหูกระจกมันเลยโยกไปโยกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านหรือเปล่านะตรงนี้ <laughs> หูกระจกขาดไปแล้วหูหนึ่งนะครับ ไปต่อยาวๆครับ เหลืออีก330กิโลครับทุกคน4ชั่วโมง48นาทีตอนนี้จะ5โมงแล้วนะครับเหลืออีก10นาที รถก็เรื่อยๆครับ แต่คิดว่าน่าจะขาเข้ากรุงเทพน่าจะติดมากครับแถวสมุทรสงครามสาครแถวๆนั้นนะครับแล้วก็แถวพระราม2ลุยครับทุกคนลุยต่อครับเวลาถึงประมาณ 3 ทุ่ม 40นะครับอันนี้คือแบบขับตลอดนะไม่ได้พักไม่ได้อะไรนะครับ กุยบุรี31เพชรบุรี153ประจวบ3ไปฝั่งนู้นนะครับ รถเริ่มติดแล้วนะครับทุกคน ปราณบุรี34ครับเพชรบุรี118เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันครั้งที่10นะครับทุกคน <laughs> โอเคแดงแล้ว95 38.50นะครับ เอา95เต็มถังครับครั้งที่10 140 บาท 3.64 ลิตรออกเดินทางต่อครับทุกคนตอนนี้ 5:35 แล้วนะครับกำลังจะเข้ากุยบุรีนะครับเหลืออีก278กิโลนะครับทุกคน บรรยากาศตอนเย็นๆแล้วนะครับ เหลืออีก249ครับทุกคน3ชั่วโมง47นาที หาดหัวหิน28ตอนนี้อยู่ปราณบุรีนะครับ เพชรบุรีอีก101กิโลครับ ยาวๆเลยครับวันนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> เจออีกครั้งหนึ่งแถวปราณบุรีนะครับที่แกอยู่นนทบุรีนะครับทุกคน เพชรบุรี55ครับทุกคนกรุงเทพเหลือ208กิโลนะครับประมาณ3ชั่วโมงวิ่งอยู่ถนนหมายเลข4นะครับ เดี๋ยวแวะซื้อของฝากสักนิดหนึ่ง 1แม่กิมลัง เหลือ158กิโลครับ2ชั่วโมงครึ่ง <laughs> เป็นไงครับสายซ้อนของเรา
ขา
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ไปแวะมาได้ขนมหม้อแกงนะครับกับขนมโมจิมา <laughs> เป็นของฝากนิดๆหน่อยๆไม่ได้ของฝากหรอกซื้อไปกินเองเดินทางต่อครับเหลือ158กิโลเนาะ2ชั่วโมงครึ่งนะครับตาม GPS เขาบอกว่า สามทุ่มสี่สิบหก น่าจะถึงนะครับเดี๋ยวเราน่าจะหาแวะทานข้าวอีกสักนิดหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวรอน้ำมันหมดถังแล้วค่อยแวะนะครับ เดินทางต่อยาวๆครับ ตลาดน้ำอัมพวาโหสวยมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามครับทุกคน และเติมน้ำมันครั้งที่ 11 ครับทุกคน เหลือ 102 กิโลนะครับ ลิตรละ 38.30 เอา 95 เต็มถังครับ ครั้งที่ 11 130 บาท 3.39 เดี๋ยวเราแวะทานข้าวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวว่าจะทานบะหมี่สักนิดหนึ่งนะครับ เมนูค่ำตอนนี้ สองทุ่มสิบแปด เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะทุกคน อยู่ที่ปตท.คลองโคนนะครับ แถวสมุทรสงครามเนาะ อีกประมาณชั่วโมงนี้นี่ก็น่าจะถึงแล้วแหละ จากสุราษฎร์ธานีเนาะ
ว้าว ถึงแล้วเหรอ เมื่อเช้ายังนั่งเรืออยู่เลย
โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวทานก่อน ออกเดินทางกันต่อครับทุกคน ตอนนี้ สองทุ่มสามสิบห้า นะครับอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ 100 กิโลบางบอนกรุงเทพ เหลืออีก54 กิโลนะครับ ราชพฤกษ์ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดินทางจากเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับสุราษฎร์ธานีระยะทางเนี่ยก็ประมาณ700กว่ากิโลนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ น้ำมันเราเติมทั้งหมด11ครั้ง เดี๋ยวจะรวมให้นะครับว่าทั้งหมดกี่บาทเนาะ เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเผื่อใครอยากทราบเดี๋ยวเราจะสรุปไว้ท้ายคลิปให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน รู้สึกโชคดีครับที่ได้กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับถ้าใครอยากให้พวกเราไปไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน